ต่อไปเราจะมาบันทึกรายการค้าการขายสดของวันที่ ห้า มกราคม คือขายสดเครื่องวัดความดันเป็นเงินสดเครื่องละ เก้าพันห้าร้อย บาท จำนวนหนึ่งเครื่องให้กับโรงพยาบาล กรุงเทพ โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินเลขที่อ้างอิง เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง เราจะมาคีย์ในโปรแกรมกันเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า กดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือกไปที่ Invoice สินค้า เราจะเลือก หนึ่งจุดหนึ่ง คือขายสดค่ะ มันจะขึ้นหน้าต่างใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสด สาขา ก็คือสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายสินค้า เงินสด ถูกต้องแล้วก็คือเราจะกดโอเคค่ะ เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราไม่ต้องใส่ เราจะให้โปรแกรมรันให้นะคะ เรามาใส่วันที่เอกสารค่ะ ใส่วันที่ ศูนย์สี่ทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้าใส่จุดและ Enter ค่ะ ของเราจะเลือกโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ซี ขีดศูนย์สาม ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ ศูนย์ บาทค่ะ วันที่ครบกำหนด ถ้าคำนวณตามเครดิตเทอมแล้วจะเป็นวันอาทิตย์จึงปรับไปเป็นวันจันทร์ค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นวันที่ ห้าทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ค่ะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในการรายงานภาษี กด Yes ค่ะ ขอเปลี่ยนมาเป็นวันที่ห้านะคะ ต่อไป รายการสินค้า ข้างล่างนี้คือการบันทึกรายการสินค้าค่ะ สินค้าที่หนึ่งนะคะ พี เอฟ เราจะใส่ P ค่ะ P เราจะใส่หนึ่งคือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ชื่อสินค้าเราจะใส่จุดและ Enter ค่ะ เราจะเลือกเครื่องวัดความดันนะคะ รหัสสินค้า อี ศูนย์สอง ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ จำนวนหนึ่งเครื่องค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวนหนึ่งเครื่อง แล้วก็กดโอเคค่ะ ราคาหน่วยขาย ขอโทษค่ะ หน่วยขาย ต่อหนึ่งหน่วยก็คือ เก้าพันห้าร้อย บาท เราขายจำนวนหนึ่งเครื่องมีมูลค่า เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ กดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ ก็คือเดบิตเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท เครดิตขายสด เก้าพันห้าร้อย บาท ภาษีขาย หกร้อยห้าสิบห้า บาท จำนวนรวมเดบิตและเครดิตเท่ากันคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าพิมพ์หรือไม่ตอบ No ค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ตอบ Yes ค่ะ กด Escape เพื่อออกค่ะ